สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้พ้อกันนี่แล้วครับ กับช่องบ่าวเมืองศรีนะครับ เด้อ เดี๋ยวสิพา พี่น้องมาเบิ่ง สวนเจ ชื่อหยังของพ่อใหญ่
ทองมนู
เออของพ่อใหญ่ พองมโนครับ อยู่อำเภอวังหินเฮานี่ล่ะพอดีเพิ่น ได้เฮ็ดแบบจังไดล่ะ แบบธรรมชาติเลยครับนี่
เกษตรพอเพียง
แบบ เออเกษตรพอเพียงแบบบ้านๆเลยครับนี่
แบบ แบบผสมผสานเลย
เออแบบผสมผสานมีเบิดคุอย่างครับอยู่นี่บางทีล่ะ บักนาวบักทุเรียนมาหยังกล้วยก็มีครับ
เนี่ยกล้วย
มาเดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนี่เดี๋ยว
เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลยบ่
พ่อ พ่อใหญ่เราสิพามาเบิ่งนี่
เป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลย
ครับ เป็นแหล่งแบบเรียนรู้ได้เลยครับถ้าไผบ่นี่ก็ ถ้าไผสนใจก็มาเบิ่งได้ครับนี่ อันนี้เพิ่นห้องเพิ่นห้องบ้านหยังก่อน
เอ้ย
นี่นี่
ขึ้นหมู่บ้านก็เอิ้น
เอออยู่หมู่บ้านกะเอิญครับ
หมู่ที่สิบห้า
หมู่ที่สิบห้าเพิ่นว่า
ใต้แนะนำการปลูกทุเรียนเนาะ
เอ่อ
แนะนำการปลูกทุเรียน
บ้านนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับได้ว่าเพิ่นปลูกจังใดนี่ปลูกจักเม็ดเพิ่นปลูกอีหยังแหน่เพิ่นมี ผลไม้อีหยังแหน่
นี่มาเมืองว่าที่นี่
นี่นี่ทุเรียนต้นนี้
นี่แนะนำให้ปรุงบักกอก
นี่ทุเรียนนี่
นี่ทุเรียนนี่
เอออันนี้ก็ เป็นทุเรียนนะครับเด้อนี่ ตาเราได้ปลูกไว้เบิ่งแน่นี่เบิ่งวิธีประเทศที่ละครับนี่เพิ่นเอาบักจกกลอย่างเดียวนะครับนี่ กลใส่แบบฝีมือล้วนๆเลยครับนี่ นี่ล่ะของพ่อใหญ่พองเฮานี่ล่ะนี่
เออเอามาดูพวกบักกอก
ขายทุเรียนมันหลายเลยครับเลย
นี่ทุเรียนตัวนี้ ปลูกมันเต็มสวนเต็ม
โอ้
ทุเรียน
แย่อย่างนี้
ทุเรียนบนไหนคุ้มทุเรียน
อืม เบิ่งที่ล่ะครับนี่มีแต่หมาก ทุลงทุเรียนเพิ่นปลูกไว้นี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกห่างกันเท่าไหร่อันก็ครับนี่
สิบเมตรสิบเมตร
ปลูกห่างกันสิบเมตรว่าซั่นครับนี่
โอ้ได้กินหอมบะเขียบเนาะ
ระยะสิบเมตร
โอ้ย
เอา
อยู่หัวอยู่หัว อืมอันนี้ก็เป็นหวายนะครับนี่
ไว้
โอ้
ไว้ว่าจะพูดจริงเลยนี่
หลายไง
อืม ตาเราเอาพันธุ์มาแต่ผู้สิงห์นะครับเนี่ยว่าซั่น
มีกล้วยมีหมากใหม่หลายอย่าง
ตาเราอายุแปดสิบเจ็ดปีครับ เราเฮ็ดผู้เดียวเราเลยเบิ่งที่ล่ะครับ
ยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงตึงตังคือเก่าอยู่เลย
บักหน้าบักยังกระทายไปได้หาเลย
อันนี้ก็มาทุเรียนครับ
มามึงบอกกอกยัง
โอ้
ยังสิแก้วบักพลังสีมาอยู่เลยนี่สั่งเขา
ผลหมากรากไม้มีเบิดทุกอย่างเลยครับอยู่ตรงนี้โอ้กล้วยก็มีครับเบิ่งได้ครับนี่ กล้วยก็มีโอ้ตะไคร้ก็เป็นป่าเป็นดงเบิ่งที่ละครับนี่
บักงอกำลังนำมาปลูกนี่ ซาซาไปเรื่อยๆ
โอ้
แนะนำซาซาเด้อลุงเด้อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ต้นบักกอกเพิ่นว่าครับนี่เพิ่นปลูกเองนะโอ้เพิ่นเอาพันธุ์โอ้เข้าท่าแท้วะ
นี่ตะไคร้ก็เป็นแถวเด้อนี่ตะไคร้
เฮ็ดฝีมือเนาะ
นาย นาย
ครับ
มามามาเบิ่งน้องไอ้ไงบัด
ครับครับครับ
โอ้ ตาแล้วว่าสิพาพี่เบิ่งหน่อไม้ใหญ่ครับบัดนี้
นี่ต้นกอกนี่ทุเรียนลงแถวทุเรียนแถวนี้
โอ้ทุเรียนกำลังขึ้นเลยครับนี่ ตาได้ไปซื้อเบี้ยมันมาต้นละเท่าไหร่วะครับนี่ในราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
ราคาสองร้อยห้าสิบ
ตาบอกว่า ไปซื้อเบี้ยมันมาครับนี่ต้นละสองร้อยห้าสิบ ซื้อพันธุ์มาครับนี่ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่
โอ้อันนี้บักขนุนหมี่ตัวนี้
ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับเด้อผู้ใดอยากปลูกหมักทุเรียนครับ
มีต้น
คน ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ถ้าสนใจก็อันตาไปซื้อมาแต่อำเภออะไรก็ครับ
ขุนหาร
ตาตาเราไปซื้อมาแต่อำเภอขุนหาญครับนี่
มีต้นตั้ง
เบี้ยละต้นละสองร้อยห้าสิบ
มีต้นตั้งโต๊ะใด
โอ้ ถ้าผู้ใดสนใจก็ มาได้เด้อครับเด้อเดะมาเบิ่งได้ครับนี่ เกษตรพอเพียงของพ่อใหญ่พองเฮานี่ล่ะ อยู่อำเภอวังหินครับนี่
บ้านกระเอิน
อยู่อยู่บ้านกระเอิญมาทัน
ห้วยข่าห้วยข่า
เพิ่นห้องเพิ่นห้องห้วยข่าครับ โอ้
นี่นี่คือทุเรียนเลย
เดี๋ยวเว้าหลายกินมะเขียบกันแม่งสิได้ปากหวานครับ
นี่ทุเรียน
โอ้นี่ทุเรียนงาม กำลังงาม เอามาลองปลูกมึงในเขตของวังหิน
น้อยนากับมันตัวให้อะไรนี่มั้งนี่
อืม
แล้วก็
มะเขียบครับมะเขียบ
งามแห่งทุเรียนตัวนี้เนาะ
ไปเนี่ย มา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 ถ่ายรูปน้องใหม่ภายในไปให้เขาเบิ่งแหน่มา
ใช่ครับที่อยู่ที่
ถ่ายอันไหนไปไง
เนี่ย
ไปเลยนำไปเลย
เออกับเป็นไทยกินชุ่ม
ไปเออไปเลย
อืม
เพราะเพราะไงผ้ายางเลย
อันนี้ก็ต้นบักสัง
อันไหนมันแปลกๆแนะนำลูกแนะนำหลานมึง
ปลาใหม่เบญจพรรณธรรมศาสตร์แห่งเนาะ
แม่น
ก็จะเป็นบักนาวเป็นบักหมี่โอ้ย คันมาย่ำมันหมากนี่บ่อึดกินแล้วแบบนี้
มันมายามมันหมาหมูกินแล้ว
นี่ก็ต้นซักเนาะไม่แต่ไม้ซักไม้มีค่าทั้งนั้นเลยโอ้ยไม้เพิ่น ไม้มีค่า
นี่วัดกูยางเนาะ
ไม้ซัก นี่เราปลูกกูยางอยู่ที่ตาพะไงนี่ โอ้ยบักนาวต้นนี้มาเป็นกอง โอ้ถ้าลูกว่าร้านเขาไปที่สุดไปนำไป ทีมงานเฮา ทีมงานบ่าวเมืองศรีเฮา
โอ้ น้อยเขาไง
มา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 ครับพี่น้องมาครับมา มาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่บัดนี่ อันนี้มันเขาห้องอิหยังตานี่
ฮะ
เขาห้องหน่อไม้หยังนี่
ต้องหมอ
โอ้
อันนี้เขาขายมันรับขายขายรับมาร้อยได้นี่
ปาดมาเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่นี่
นี่นอมัน อืม
นี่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 
พันหยังเกาะตาพันหยังเกาะ
ต้องหมอต้องหม้อ
ด้งมอบ่ครับ
ตรงหม้อ
เออต้องหม้อ
นี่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 โอ้ยหน่อไม้ใหญ่ครับนี่ เป็นตาสะออนนะครับนี่
มาตั้งปีน้ำเนี่ยนี่
นั่นมูนั่นแล้วมือ
นี่นี่งามงามนี่น้ำนี่น้ำ
ของแปลก
หมู่บ้านหัวหน้ามาเอาไปสอนอหนึ่งเพิ่นให้ร้อยหนึ่ง
โอ้เพิ่นเอาไป เพิ่นเอาไปอันนี้บ่
เอาไปกินสี
โอ้
อือ
เพิ่นมาแข้งนอใหม่แนวนี้
นี่นี่นี่ครับนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่หน่อไม้ใหญ่ นี่ ของธรรมชาติเลยนะครับนี่
ผู้ทรงสัตว์บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก
เออเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังได้ครับนี่เกิดแบบ ธรรมชาติเองเลยครับนี่แต่ว่าเพิ่นก็ ดูแลอยู่ดอก โอ้
เอาบ่ได้ถ่าย
ต้นไม้ต้นลายก็ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอยู่ครับนี่
นี่เด้ตอนปลูกไว้
อากาศก็ลม ลมลื่นดีครับเว้ยแถวนี้สดชื่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผู้ใด
มาเรียนรู้เกษตร
ผู้ใดต้องการแบบ
เนาะ
ศึกษาการเกษตรน้ำตาก็มาได้ครับนี่
ผมมีเล่านี่เป็นแนวเป็นแถวอยู่
โอ้ นี่เบิดทุกชนิดเลยครับ ผลไม้รากไม้ หมากทุเรียนหมากนาวหมากมี
นอใหม่ไง
นี่มามึงปลาขาพี่
หน่อไม้ใหญ่ก็มีโอ
พี่พี่มาท้ายปลาขาหนู
้ อู้
มันปีแต่ละนอน
ผักขะก็มีบางทีล่ะครับอือจะแต่อ่อนซ่อนนะครับเบิ่งในที่ล่ะ ปาดถูก
ลองเหยียบน้ำไม้ด้วยเจ้า มึงไงไว้มันน่ะ
ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ เด้อ ฝากกดติดตามเนี่ยครับ ของช่องบ่าวเมืองศรีเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรกร นี่ล่ะของ
ด้วย
พ่อใหญ่พองเฮานี่ล่ะ อยู่อำเภอวังหินครับ
ถ้าถ้ามันต้องภาษาในลุงมันก็มัน
นะ
พา
ก็แนะนำภาษา
พี่น้องมาเบิ่ง
เดี๋ยวผมพักการเห็นไปที่ไหน
บอกไปแนะนำภาษาเนี่ย
เคยไปแต่วัดแต่ว่าบัดนี้ก็สิพาลงทงลงทาเบิ่งแหน่จักหน่อยครับ
มา เป็นภาษา
ปลาพักชม
มาเอาบรรยากาศสดชื่น อาดเบิ่งที่ละครับผักขะเพิ่นก็ได้นี่ชะอมชะอม
ปลาพักชม
ยาวเลยครับนี่ อือ
ปลูกทำเป็นลวกกินได้นะฮะ
อู้ยงามคักว่ะ เป็นธรรมชาติดีๆว่ะหมดก็มีบางทีละครับนี่
บ่บ่บ่ท่านตัดลงนะให้เนาะมันมันยากมันบ่ได้เอาเนาะบ่ได้เอาหยอดไปขาย
โอ้ยบางอย่างนั่นบักต้มมันนั่น
โอ้บักตูมก็มีบางทีละครับนี่
โอ้ยนี่มีบักต้มมาดิ
นี่แหละของธรรมชาติเลยบักตูมแม่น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 
บักงิ้วก็มีตัวบนบักงิ้ว
โอ้ต้นบักงิ้วก็มีครับบาดนี้
แต่ว่ามีน้ำแล้วก็บักงิ้วรุ่นนี้
บักบวบก็มี
ของธรรมชาติ
โอ
มึง้แต่บักขนุนเบิ่น
เนี่ยถ้าอุ้มนี่อันตัดไปกินเลยนะตัดไปกิน
อืม
โอ้ตาบอกกี่ทีอีกว่าตัดไปกินที่เราว่าสั่น
ห่วย ไปตาเอาไปกินเถอะเนาะนี่เนาะ
ผัดใส่ไข่เนาะ
เอาเตี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถุงมาก่อนเด้อท่าน
โอ้
เดี๋ยวจะเอาบันไดให้
เดี๋ยวไปเอาฝากจะให้เราหมักนะ
โอ้ย เห็ดโอ้สมโบก็มีตัวนั้นน่ะ
โอ้บักสมโอก็มีมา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 
โอ้ย
โอ้บ่ทันแก่
อือ
เอาบันนี้ก็ทุเรียนกันตัวนี้
ตาเพิ่นได้ เฮ็ดไว้เพิ่นอายุแปดสิบเจ็ดปีว่าซั่นครับเพิ่น
แม่มีผักส้มพร้อม
โอ้จะได้คือแข็งแรงแน่นอนนี่เนาะ
โอ้ไม่ด้วนกันไม่ใหญ่
บ่เอาผ้าเบิ่งมันอ่อนสมบู
เบิ่งที่ละครับนี่สมโอก็มีนี่
ไปบักหน้าโอ้บักหน้าบอกข้างหลังเจ้านั่น
อุ้ยบักนาวก็มีครับสมโอก็มีบางทีละเสียวมาหยังนี่
โอ้นี่ก็บักส้มโอ
อ่ามีเบิดคุยางแล้วโลด นี่เบิดคูหมากเลย แม่นแม่นแม่นครับเอาอยู่
ก็ใจดีเนาะ ก็ใจดียังไง
มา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 ไทยครับครับ
เพราะหลายๆโหลดก็ได้เพราะมันสิตัดออกอยู่
พูดแล้วก็ไม่รีรอครับบ่าวเมืองศรีเราก็ทำการลงมือตัดผักชม
เฮ้ย
เพื่อจะไปทำน้ำพริกกะปิ
นี่แหละครับ ของเท่เลยครับบ้าน
กินกับทอดไข่น้ำพริกกะปิของเรา โอ้ย ป้าดอย่าอย่าอย่ามึงเลยบักขนุนเพิ่นนี่
โอ้
อย่า
คนซ่อนเลยครับอันนี้ก็เลยเอาเอาเลยล่ะ
บักขนุนเพิ่น อย่ามึงพุ่น โอ้ย
ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาได้อครับได้อพี่น้องเอ้ย
ตัดเพื่อนน้ำเด้อบ่าวเมืองศรีสิไปถอดใส่ไข่
อยู่ อยู่อำเภอวังหินนี่แหละครับนี่ของตาเพิ่นของพ่อใหญ่พองว่าซั่น อายุเราแปดสิบเจ็ดปีนะครับเด้อ เพิ่นได้เฮ็ด หัวเฮ็ดสวนไว้โอ้เป็นธรรมชาติเพิ่นเฮ็ด ไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นเบิ่งผู้ใด
ห่วย ข้างในนี่ก็มีบักพริกเลยอีกตัวนี้
ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งได้ครับ
อันนี้บักพริกก็เลี้ยงบ่นี่
มาศึกษาได้นี่โอ้ย มีเบิดคูอย่างเลย บักกูดบักนาวบักเขียบสุกก็มีครับเป็นเออ
ห้อยบักบวบใหญ่
ไปตามซ่อนบักบวบก็มีครับนี่ เออ สุดยอดสุดยอด เว้าแล้วก็เอาผักคะเรากัน ผู้ใดได้เบิ่งก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ ของช่องบ่าวเมืองศรีเฮานี่แหละ
มาเที่ยวมาตัดผักขาเราไปต้มไปกินไก่เด้อนี่
ผู้ใดอยากก็มาเอาได้ครับนี่เพิ่นบ่แพงครับนี่เพิ่นให้ซื้อๆได้นี่
ไทยกิมซุ่มก็มีตัว
โอ้ยแต่เอาสอดนะวะ
หมดกัดขาบอกกัน
แบบนี้เลยเนี่ยจังคือเว้ย เออเสียวเสียวเสียว
โอ้หอมนี่เนาะผักขาเนาะธรรมศาสตร์แห้งนะปุ๋ยบ่ได้ใส่ ใส่ธรรมศาสตร์แห้ง
ของธรรมชาติแห้งครับนี่ ย่างกายมากสิก็หูแล้วโอ้กินออกเลย
เออตั้งแต่ก็เป็นบักเขือขาวตัวนี้ เขือกินได้ ตั้งแต่ก็เป็นบักเขียตัวนั้น โอ้ยบักกล้วยเราก็มีตัวนี้บักกล้วย นี่ตัดเอาหยอดทั้งน้ำตัดเอาต่ำๆมัน บนน้ำมันบ่แก่ บักตุ้มเราบ่ทันแก่เนาะท่านบักตุ้มแก่นี่เว้ยเอาไปต้ม
แม่นแม่น
น้ำตาล
บักตูมก็มีครับนี่มันหาเบิ่งยากได้ครับเดี๋ยวบักตูมนี่
มาบักบวบเราซะมาเป็นตะกินหยัง <laughs> คนกบบ่มีพุ่นน่ะ
โอ้ นี่คือหลายแต่พ่อซะเลย
โว้ยไปสู่ท่านพ่อเนาะ
โอ้บ่มีถุงเนาะ
โอ้ยมี ไปรถเต้าก็มีดอกถุงนั่นหลายถุง โอ้ บักบวบ บักบวบ
ผู้ใดอยากปลูกบักทุเรียนก็มาศึกษาได้นะครับเด้อเพราะว่าตาเพิ่นไปซื้อมาจากอำเภอขุนหาญ
บักบวบช่างก็ใหม่
เบี้ยละสองร้อยห้าสิบบาทครับ ผมว่ามันบ่แพง พอซื้ออยู่บ่แพง ผู้ใดต้องการจะปลูกบักทุเรียนครับ
ตัดเอางาม
แต่ว่า แต่ว่าตาเพิ่นว่าให้ปลูกระยะห่างกันสิบเมตรเพิ่นว่า
โอ้ยหมดแดงเนาะ
แต่ว่าของเรานี่มีเบิดคู่มาครับนี่ของพ่อใหญ่พองเฮานี่
กล้วยนี่ ท่านก็สากลาวบ่ล่ะบ่ท่านเนาะ
เราเราอยู่คนเดียวเราแม่นบ่นี่
อยู่ผู้เดียวที
โอ้
อยู่กินแบบง่ายๆธรรมะเพิ่น
เพิ่นได้เข้าไปในเมืองในนาจักเที่ยบ่นี่
บ่
โอ
ก็จะต้องกสสารเงินเพิ่น
้
ฝากเงินธกสที่เราเก็บผักสิขายเก็บหน่อไม้ขายสินะ
อืม
นี่จั่งซี้เงินเลาเท่าใดน้อ
เดี๋ยวฮอด
อือเงินผู้เฒ่า
ฤดูหน้าที่ว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวนี่ก็ ของเกษตรกรเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเก็บไปขายนำตลาดนี่แหละครับ ตาม ภาษาผู้เฒ่านี่ล่ะ
นี่ตะไคร้เล่ามูนี่เขาก็สั่งเล่าไหน
เพิ่นบอก เออ
พี่ ตะไคร้ไว้มูนี่นี่ก็สิ
นี่เบิดโอ้ย ตายตายตาย อันนี้ก็เป็นธงธงธงหน้าเพิ่นแม่นบ่นี่
แม่นครับ
แม่นของหน้าเพิ่น
อ่า
เราเฒ่าเราบ่มีแฮงเฮ็ดเฮ็ดบ่ทัน แล้วเฒ่าเราบ่มีแฮงเฮ็ดเราเฮ็ดบ่ทัน
ไปพ่อพ่อพ่อเลยลาเลย
เอาไปจังไดกินล่ะบ่าวเบิ่งสี
อันนี้จะไปทอดใส่ไข่ครับนี่
โอ้
เดี๋ยวสิไปทอดใส่ไข่ จังมันจังนาที เออพ่อเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อเพราะว่า เดี๋ยวสิต่ออีกตอนสองอยู่สวัสดีครับ เออ